นี่ทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะครับ มาสำรวจลานกางเต็นท์กันนะครับผม เราจะกางกันตรงนี้นะครับ ทางขวาเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโอ้ย ทางนี้นะครับ เป็นทางตะวันออกทิศตะวันออกครับ นี่ครับจุดกลางเราจะกางตรงนี้ ทางซ้ายเป็นทิศตะวันตกนะครับมีวิวภูเขาครับ น่าจะพอได้อยู่ หน้าผา ขาวๆแดงๆนั่นตรงนั้นเขาเรียกว่าผาแดงครับ ประมาณนี้ก่อนครับ